สวัสดีค่ะ ขณะนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกลับมาระบาดระลอกใหม่อีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาของการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด เก้าสิบ และ ภงด เก้าสิบเอ็ด ประจำปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งท่านสามารถยื่นแบบแสดงรายการได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่เลย จึงขอประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ท่านทำธุรกรรมภาษีที่บ้าน Tax from Home ซึ่งจะช่วยให้การทำธุรกรรมภาษีที่ง่ายอยู่แล้ว เป็นเรื่องง่ายขึ้น สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางค่ะ ซึ่งท่านสามารถยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช คลิกยื่นออนไลน์ เลือกยื่นภาษี ภงด เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง กรอกข้อมูลเงินได้และค่าลดหย่อนต่างๆ โดยโปรแกรมจะคำนวณให้อัตโนมัติ หากท่านยื่นแบบแสดงรายการแล้วมีภาษีที่ชำระไว้เกิน ท่านสามารถคลิกนำส่งเอกสารประกอบการขอคืนได้เลย ซึ่งจะทำให้ท่านได้รับการพิจารณาคืนภาษีได้รวดเร็วขึ้น และนำเงินคืนภาษีเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ทันที อีกทั้งกรมสรรพากรยังขยายเวลาการยื่นแบบแสดงรายการชำระภาษีออกไปอีก แปด วัน จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่เลย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ และสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาทุกสาขาใกล้บ้าน ในวันและเวลาราชการค่ะ ด้วยรักและห่วงใย อยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาตินะคะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่เลย เต็มที่ เต็มใจ ให้บริการค่ะ